องครับพี่น้อง
บอกว่าปอกกินหมดเลย
ตั้งแต่เกิดมานี่เคยเห็นแต่หมากม่วงนี่เนี่ยม่วงอีหลีได้หมากนี่พี่น้องเอ้ย นี่
แล้วหนูว่าต้นนู้นสวย
เนี่ยครับของแท้เลยนี่คือมะม่วงครับ ที่เราเห็นอื่นๆคือมะเขียวนะครับ เนี่ยมะเขียว แต่เนี่ยคือมะม่วงจริง ๆ ครับพี่น้องเอ๋ย นี่ไง เนี่ยมะม่วง หมากม่วงครับพี่น้อง มะม่วงอีหลีได้นี่ ม่วงเกือบทุกลูกเลยนะครับ เนี่ย ที่กันทะลักครับ เจ้าของสวนเรียก มะม่วงวาเลนไทน์พะนะนะครับ ปาดพวกนี้ครับ ดกแท้ดกแท้อ้นต้นเอ็นเตี้ยนอยู่คนเนี่ย อืม มันก็มะม่วงจริง ๆ นี่แหละอันนี้ แปลว่าต้นนี้ไม่โกหกเรานะครับ เพราะว่ามันม่วงจริง ๆ ต้นอื่นมันเป็นมะเขียวนะครับ อันนี้คือ มะม่วงของแท้นะครับ พี่น้องเอ้ย เนี่ยนะครับอู้ สวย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  นี่แหละครับ Amazing อีหลี มะม่วงนะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนี่คือมะม่วง มะม่วงเยี่ย